อ้าวคีล่า skill 2มั่วนะครับ
アレス、みんなやっちまえ。
ฝั่งตรงข้ามมั่วเหมือนกันฮะปึ๊บ double kill ตึงๆไว้ฮะฝั่งตรงข้ามมั่วนะครับ
余裕だ。
กดแข่งครับหลอด คีล่าเงี้ยเรียบร้อยครับใช้ skill ไปหมดแล้วครับผมนอ
余裕だ。
โอเค double kill สวย
แอดมินต้น TP7 เพจบริการซื้อขาย ID เกม RoV ที่มีคนติดตามถึง 170,000 คน และมี ID RoV สวยๆ ให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add LINE ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ
มาครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ วิธีการฟาร์มให้ไวก็อัพ2ฮะ หรืออัพ1ก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ว่าอัพ2มันจะมี trick สังเกตดูตรง timing นะครับผม ถ้า 27 วิให้สไลด์ได้ skill 2ได้เลยนะ
俺と。
ตอนฟาร์มพยายามเดินตีนะครับผม เดินตีเดินตีอะไรเงี้ย มันจะทำให้ cancel animation นะ เราจะฟาร์มไวขึ้นนะครับ แล้วก็ tag กลางนะครับผม ตาม step ของฟาร์มนะ ฟาร์มทุกตัวต้อง tag กลางอยู่แล้วฮะ รวบสวยนะ คีล่าเจ็บนะ เอาได้นะ
行け、アレス。
โอเค เวทรับแดงมาฮะ อ้าว เจ็บด้วยนี่
余裕だ。
เปิดบัตรครับ
くだらない。
โอเค ต้นเกมเล่นเยอะไปนิดนึง แต่น่าจะออกได้อยู่นะฮะ nakroth ตัวมันพริ้ว ก็ถ้ามีโอกาสก็เอาเลยฮะ เวทฟาร์ม nakroth ตัวมันไวนะ คือแบบ เวทบ่อยๆได้ก็ดีนะ โอ้ยโลมั่ว มาทำไมเนี่ย
力がみなぎってくるのを感じる。
เอา object นะ เฮ้ย เวทได้ เหมือนเขาน่าจะรู้นะฮะ ไม่เป็นไรเราหน้าด้าน
アレス、みんなやっちまえ。
โอเค ได้มาฟ้าครับ แล้วก็ถอยเลยฮะ นี่มันเป็นการสอนเล่น nakroth สายป่วนป่าใช่ไหมครับเนี่ย
行け、アレス。
よし。
ตอนตี object พยายามลากๆมาหน่อยนะ อย่าให้มันยืนนิ่งอ่ะแต่อันนี้มันอยู่นิ่งเฉยเลย ลากๆมันให้มาใกล้ๆตัวเราอะไรเงี้ยฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่เข้ามาลาดเราได้นะ
力にふさわしい。
เอาคีรามัวนะครับตอนนี้
余裕だ。
โอเคสวยเพื่อน รู้สึกช็อตนี้เล่นได้หรือเปล่านะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
แล้วก็โดดออก รวมไม่ได้
そもそも無理な話。
โอ้ มั่วจัด
アレス、みんなやっちまえ。
<laughs> พอเลยมันอันติอยู่นะก็รวมไม่ได้ดิ ไอ้กบเอ้ยไม่ต้องไปเล่นเยอะก็ได้ครับเราพยายามมาโคเกมไว้นะ แบบเราถ้าเราแบบพยายามป่วนๆฝั่งตรงข้ามแล้วเราได้อะมันก็คุ้มแต่ถ้าเราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมันจะเสียเวลาฟรีนะ เราก็รีบกลับไปฟาร์มนะ ตอนนี้ mage เคลียร์กลางอยู่นะครับผมส่วนเลนบนเนี่ยไม่มีใครคุมเลยนะ ผมว่าเอาได้นะครับตอนนี้ สลิมเจ็บฮะ
余裕だ。
โอเค เราซื้อ flicker สลิมมาได้ด้วยนะคุ้มจัด
行け、アレス。
ๆแล้วก็เวทฟาร์มต่อเลยฮะ อันนี้มันดีตรงที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยีน่า roam นะ ดาร์ฟฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเก่งนะ
行け、アレス。
ได้อีกป้อมหนึ่งหรือเปล่า
アレス、みんなやっちまえ。
โอเคได้คนคุ้มๆ โอเค ได้ป้อมกลางนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะป้อมกลางเนี่ย
このエリアは俺が引き継ぐ。
โอเคยีน่า flicker ไปแล้วครับ
力がみなぎってくるのを感じ。
ก็เดี๋ยวจังหวะนี้เนี่ย ผมจะไป split บนนะไปทำ wave บน แล้วค่อยมาเติมเพื่อนเลนล่างนะครับ หรือไม่ก็แบบผมจะสอยเอามังกรเลยก็ได้นะ
余裕だ。
คีล่ามันเริ่มมีเงินแล้วนะ ทีมเราเริ่มแจกไม่เป็นไรครับเอามังกรฮะ รีบบนแตกปะเนี่ยผมเอามังกรเพลินไป <laughs> รู้งี้ผมเคลียร์บนก่อนดีกว่า เวเอามังกรนะรู้เรื่อง อ้าวคีร่า skill 2มั่วครับ
アレス、みんなやっちまえ。
ฝั่งตรงข้ามมั่วเหมือนกันฮะปึ๊บ double kill ตึงๆไว้ฮะ เอาได้ไหม อย่างสวยครับ roam ผม
全てを凌駕した俺の圧倒的な力を。
สบายจัดนี่ดู step nakroth นะครับ nakroth เป็นตัวที่ไวจัดเลยนะครับ แบบสไลด์แค่3 skill ก็ไปเลนบนแล้วอะอะไรเงี้ย ฝั่งตรงข้ามมั่วนะครับ
余裕だ。
กดแข็งครับ รอด ถ้าไม่มีแข็งเราตายนะครับ ผมถึงบอกไงว่าผมชอบใช้พลังแฝงนี้นะ พลังแฝงนี้มันเอาไว้แบบเล่นจังหวะเซอร์ไพรส์อ่ะเป็นจังหวะเสี่ยงอะไรเงี้ย เป็นพลังแฝงที่ดีมากๆเลย เราจะจูฟอร์เรนนะปึ๊บปั๊บ เขาไม่ทำอะไรก็
アレス、みんなやっちまえ。
จุกจุกจุก <laughs> ไป เรามากวนตีนเขาแค่นี้พอนะ แล้วก็ทำ wave ฮะ ให้มันขยันแจกให้คีล่าจังเลย ถ้าคีล่าเกิดก็เหนื่อยนะ nakroth มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ชอบคีล่าตอนเกิดนะ เพราะคีล่ามันเหยียบทีเดียว nakroth ตายได้เลย
アレス。
จริงๆไอ้ timing หลัง4นาทีเนี่ยหลัง8นาทีเนี่ยผมว่าเอา dark น่าจะเหมาะ แต่ว่าอันนี้แบบผมเห็นว่าเราเกมนำแล้วนะ ป้อมก็นำนะผมอยากได้ damage แรงๆก็เลยเอามังกรฮะ ช็อตโยน แต่ต้องได้ kill นอ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือทำ wave ฮะ เพราะว่าฝั่งเราเริ่มโยนแล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะเริ่มมีพวก พื้นที่เล่นนะ ฟันไม่โดนได้ไง แล้วกูสวน เอ๊ะฝั่งตรงข้ามก็โยนเหมือนกันนะ ไม่ได้เราไม่ได้โยนอย่างเดียว โอเค ได้อยู่ได้อยู่
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。行け、アレス。
แบบเล่นไปเรื่อยอะ nakroth วิธีเล่นทำ wave แยกดันทำ wave แยกดัน แบบแยกดันแล้วก็เติม เงี้ยแล้วก็แบบมาล้วง ล้วงแล้วก็ออก แล้วก็เอา object แค่นี้เลย nakroth ไม่มีอะไรเยอะ ช็อตนี้เลนบนไม่สวยนะก็ต้องไปทำบนนะ ทำ wave เนี่ยต้องทำ2 wave นะเราต้องอ่าน wave หน่อย เพราะว่าทำ wave เดียวเนี่ยมันก็ชนเหมือนกันฮะต้องทำ2 wave เห็นไหมฝั่งตรงข้ามก็ต้องเคลียร์บน เคลียร์กลางอีกเคลียร์ล่างอีกป่วนจัด แล้วผมก็จะไปทำบนต่อนะฮะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเล่น อยู่ล่างกันเยอะ มาเอาตังค์ด้วยแหละเอาตังค์หาก็เกิดเนี่ยผมได้ก็เกิดแล้ว ก็เซตคิวลงหน้า ทีนี้ พอใครมันจะมากันเลนบนเนี่ยอาจจะโดนผมล้วงตายได้ถ้ามันถึงนะ คีล่าเงี้ยเรียบร้อยครับใช้ skill ไปหมดแล้วครับผมนอ คีล่าใช้ skill หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ตายสิครับไอ้เฮียสลิมมาจากไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทีมโยนทีมโยน ทีมโยนอย่างนี้แห้งสิครับ ช็อตนี้ก็เอามังกรได้ครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังเคลียร์บ้านอยู่นะ ข้อดีของการทำ wave ก็คือแบบอย่างเงี้ยแหละฮะฝั่งตรงข้ามเขาจะแบบ ต้องเหนื่อยกับการเคลียร์ creep ที่มันแบบ เข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็แบบมีเวลาเอา object นะเพราะว่าฟาร์มเขาก็ตายเหมือนกัน ก็สบายนะ เจอฟอร์เรน อยากเล่นต่อนะแต่ว่าดูจาก minimap แล้วเนี่ยคีล่าน่าจะมาแล้วครับเนี่ยมันเกิดแล้วเห็นไหมมันอยู่แอลซ้ายเนี่ย คีล่า ulti ไหม
余裕だ。
โอเค double kill สวย โอเคสวย ฝั่งตรงข้ามมัวจัดซาต้าเอาไงครับขอค่าได้ไหม โอเคซาต้า น่าจะต้องจบบ้านได้แล้วนะครับตอนนี้ บอกเกมมิ่งไหม มึงร่วมไหมเฮ้ยโถ จบไปแล้วครับสำหรับการเล่น nakroth นะก็สรุปแบบให้แบบพอเข้าใจว่าแบบ step nakroth เนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนต้องทำไงบ้างนะก็ขั้นแรกครับฟาร์มฟาร์มเสร็จปุ๊บเราต้องหา point point ก็คือ object นะครับผม object เนี่ยเราต้อง มีในใจแล้วว่าเราจะไปเลนไหนมันจะมีเลน dark กับเลนมังกรเพราะงั้นpoint เนี่ยมันอยู่ที่เราอยากเล่นแบบไหนถ้าเราอยากเล่นเลน off ก็คือเราจะเริ่มสัก buff หนึ่งแล้วจบที่ off lane พอจบที่ off lane เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องฆ่า off lane เขาก่อนที่ object จะเกิดช่วง4นาทีอันนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า step 3-2 นะครับผมแต่ว่าถ้าแบบเป็น step แบบ 4-1 ก็คือได้เริ่ม buff หนึ่งและจบที่เลนมังกรนะครับเราก็จะไปเล่นกับ carry ไปเล่นกับพวก roam mage carry นะครับก็จะเป็น4คนนะครับผมข้อดีก็แค่ จำนวนคนเยอะตอน object ตัวแรกเกิดแค่นั้นเองนะครับผมแล้วเกมมันก็จะไหลไปเองตามสถานการณ์นะซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าอยู่ในการคำนวณของผมหลายอย่างนะทั้งเรื่องของการทำ wave แล้วดักคนมาเคลียร์เนี่ยก็คีร่าเนี่ยก็หลงกลผมเต็มๆนะก็คือแบบมาเคลียร์ wave แล้วก็โดนผมดักฆ่านะครับแล้วก็ เนี่ยครับ ในช่วงที่แบบผมมีอิสระในการไปเอา object แบบไปเอามังกรก็ได้ไปเอา dark ก็ได้เพราะว่าผมทำ wave เอาไว้พอทำ wave ไว้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ต้องวุ่นวายกับการทำ wave เคลียร์ creep ของพวกมันนะครับผมเพราะงั้นก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ nakroth นะครับผมก็ผมจะให้3หลักในหน้าที่ของ nakroth ก็คือแยกดันแล้วก็เอา object แล้วก็ป่วนก็คือแบบมา gank นะครับผม gank หรือไม่ก็แบบตัด buff เขาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้อยู่ครบ5คนนะครับผมจะต้องอย่างน้อยก็ต้องแยกดันหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องตายแน่ๆเฉพาะฝั่งตรงข้ามนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆของ nakroth นะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม